ทะเลาะกันน่ะ มันไม่ได้ อันนี้คือภาพที่เขามองคุณ เขาอยากจะได้แบบนี้ เนี่ยแหละคือการเปรียบเทียบ และสิ่งที่เขาเปรียบเทียบในสิ่งสิ่งนั้นคืออะไร ที่ไพ่ที่เห็น ก็คือมันมีการนี่ไง ฉุดรั้งกันมันเป็นคล้ายๆคู่กรรมอะ คู่กรรม คู่ยักษ์ เป็นแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ดีๆที่เขาได้มองเห็นในคุณค่าของตัวคุณ แล้วก็สิ่งที่เขาได้เห็นจากอีกหนึ่งบุคคลนะคะ ซึ่งนั่นแหละมันเป็นที่มาของคำว่า สิ่งต่างๆ คิดว่ามันน่าจะแตกต่างกัน และเนี่ยก็คือความแตกต่างนะคะ ที่เขา ได้รับรู้แล้วเขาก็ได้รู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้น แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปอ่ะ ถ้ามันแตกต่างกันขนาดเนี้ย เขาจะทำยังไงกับคุณนะคะ เขาดูหน่อย